สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี นะ ประจำวันที่ สิบห้า มีนาคมปี หกหก นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด หก กับ เก้า เราจับ หก กับ สี่ ให้เด้อ แต่ที่จริงๆวันนี้มันเน้น หนึ่ง สี่ เจ็ด นะวันนี้ทุกแนวทางนะ หก ศูนย์ หก สอง หก สี่ หก เจ็ด หก เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ หก เจ็ด เก้า หก เจ็ด นะคะ จับคู่ก็ สี่ หก หก สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ หก เจ็ด เจ็ด หก เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปสามัคคี วี หนึ่งกับสี่ สองกับห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ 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 ห้า สี่ สี่ เจ็ด สี่ เก้า นะ หนึ่ง สี่ สอง ห้า สี่ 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 สอง ห้า สอง ห้า หนึ่ง หรือจะสี่ สี่ สอง ก็ได้นะ อันนี้มีมี อันนี้มันมีเบิ้ลเด้อ จับคู่กันหนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เนาะ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า นะคะ สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า สอง เนาะ โชคดีทุกคนนะ เราเฉพาะกิจ ลาวพัฒนา ลาว วี ไอ พี นะ อยู่ในกลุ่มเดียวกัน แต่วันนี้มันมา หนึ่ง สี่ เจ็ด เด้อทุกแนวทางวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ